Eu sei que você quer muita, muita pirocada.
ทุกครั้งที่ผมไปออกกำลังกายเนี่ยผมจะพกเสื้อสองตัวไปตลอด ตัวหนึ่งใส่ออกกำลังกายและอีกตัวใส่ไปคาเฟ่ต่อ จนผมตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยถึงตามไม่ทันไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
วันนี้วิถีชีวิตของคนรูปแบบใหม่ เปลี่ยนเป็นแบบ multi mode lifestyle พวกเราขยับจากจิม classroom คาเฟ่แล้วก็meeting ภายในวันเดียว ซึ่งเสื้อผ้าในตลาดเนี่ยก็แบ่งกันแบบสุดโต่งเลยค่ะ เสื้อกีฬาใส่สบาย แต่ว่าไม่เหมาะกับภาพลักษณ์ทางสังคม เสื้อแฟชั่น ดูดี แต่ว่าไม่ซับเหงื่อ แล้วก็ไม่เหมาะกับการเคลื่อนไหวด้วยค่ะ และนี่คือ pain point ที่ผู้บริโภคจ่ายเพื่อแก้ปัญหา และปัญหานี้ก็กำลังเติบโตขึ้นทุกๆ ปีเลยค่ะ และเราได้คิดใหม่ว่าเสื้อผ้าของเราเนี่ยควรจะ responsive ต่อผู้สวมใส่มากกว่านี้ ไม่ใช่ผ้าธรรมดานะคะ แต่เป็น wearable technology ในรูปแบบของแฟชั่น และนี่คือ OneFit ค่ะ Hybrid Tech Fabric เส้นใยไมโครฟิลเมนต์ระดับนาโน ช่วยระบายอากาศได้เร็วกว่าผ้าปกติถึง สาม เท่า Anti Odor BioShield เคลือบสารสกัดเอนไซม์ชีวภาพ ต้านแบคทีเรีย ไม่เหม็น แม้ใส่หลายชั่วโมง
OneFit ไม่ได้อยู่ในหมวดเสื้อกีฬาและไม่ใช่เสื้อแฟชั่น แต่อยู่ในหมวดใหม่ที่มีชื่อว่า Future Performance Lifestyle Apparel หรือคำเดียวว่าเสื้อตัวเดียวที่ใส่ได้หลายบทบาท
ตลาด Activewear โตขึ้นปีละ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ตลาดแฟชั่น Apparel โตขึ้นปีละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์แต่หมวด Performance Lifestyle คือ segment ที่เติบโตเร็วที่สุด ซึ่งโมเดลของเรานะคะ ก็มี ดี ทู ซี เอ ไอ Sizing System แล้วก็การออกบูธตามงานกีฬาต่างๆ ค่ะ
เราได้ทดสอบ prototype กับผู้ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์บอกว่าซื้อแน่นอน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บอกว่า OneFit ทำให้ไม่ต้องพกเสื้อเพิ่ม และอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์บอกว่าอยากใช้ทุกวันไม่ใช่แค่เวลาออกกำลังกาย นี่ไม่ใช่แค่สินค้า แต่คือพฤติกรรมที่กำลังเริ่มเกิดขึ้นแล้ว งานหลังบ้านของเราที่ร่วมพัฒนา Textile Engineer วิจัยและออกแบบผ้าให้เหมาะกับการออกกำลังกาย แฟชั่นและดีไซเนอร์ วิจัยและพัฒนาร่วมกับดีไซเนอร์ระดับโลก สเตฟาน แอชพูล Business and Growth Strategy ขยายแบรนด์สเกลให้ใหญ่ขึ้น ตอนนี้เราต้องการเงินทุน สองจุดห้า ล้านบาทสำหรับการผลิตสินค้าล็อตแรก การตลาด และการพัฒนา เอ ไอ Sizing OneFit ไม่ใช่แค่เสื้อ แต่มันคือความตั้งใจในการออกแบบเสื้อแห่งอนาคตที่ตอบโจทย์ชีวิตจริง